พี่พันธ์อยู่กับผมนะ DJ อารีนคูฮาคูนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
วันนี้เราจะมาทำ vlog กันอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดรายการให้ถูกก่อนพูดรายการให้ถูกเข้าใจไหมเป็นอะไรเนี่ยจะพูดรายการผิดๆเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่เหรอ
เอาไป
อ่ะ
ไม่ใช่เหรออ้าวสวัสดีครับผม GameRGhostTV เองครับ
take สอง take สอง
เทคสองครับผม
ผม ฮะจะถ่ายไหมเอามาถ่ายต่อ
ฮะ
ไม่ใช่ไทยไหม
เลยอะวันนี้ เอา
ไอ้พูดไหม
เทคสองนะ
รำคาญ
เออ
รำคาญ
ไอ้แม่ง
What
เสียงดังโก้อย่าเสียงดังไมค์โก้มันดังโคโยเตียเสียงมันดัง
ไม่ได้เสียงดัง
ไม่มัน
ไม่
ไม่เจอไอ้บูธว่ะ
ดูเสียงดัง
ไม่มันน่าจะ
ไม่เก็บ
มันดังไมค์โก้มันดังเขาถึงบอก
ดี ไม่มันบูทเองเงี้ย
ก็
ปรับเองก็ได้นะ
วันนี้เราอยู่ในแมป Blackout Psycho นะกับ Herobrine หลายตนนะฮะหลาย EA
ฮะไซโคเหรอแม่ไม่มันไพโชไม่ใช่เหรอ
ไซจะเรียกไซโคนอ่ะมีปัญหาปะพายุไซโคนอ่ะ
เร็วมาก
แม่มันคือพายุในส่วนของ
เราจะเรียกไซโคนอ่ะฮะ
เป็นลูกที่ดีอย่าเถียงแม่
ภูมิภาคอื่น
จะเรียกไซโคนอ่ะจะเรียกไซโคนอ่ะจะเรียกไซโคนอ่ะ
ไม่ พี่ไม่รู้เหรอผมเถียงแม่ทุกวัน
เถียงทุกวันน่ะโด ใครๆก็เถียงอะโด
อันนี้แบบไซโชใช่ไหมพี่โช
จะตบจะตบแล้ว แม่
อย่ากดนะ
ฟิชโชนี่มันขนม
เงียบ
กอบอกอย่ากด
ปะ
เฮ้ยไม่ได้กดเว้ย
เอาขนม
ใครกดไอ้แคน
นี่อยู่ตรงกลางนี่โอ้โห
อย่าอธิบายกดไม่เสร็จเลย
อธิบายอย่างนี้เลย
ไม่ทันแหละ
ก็
ขอโทษ
อ้าว
เริ่มมีว่าทำไมมันมืดจังอะ
อ้าวแล้วทำไมพวกเราเป็น
เออมืดจัง
chaser หมดแล้วล่ะ
อ๋อเปิดไฟไม่ก็เริ่มกติกามีอยู่ว่าจะมีคนหนึงเป็น
อ้าว
chaser แล้วก็ไล่ฆ่าคนอื่นเนี่ยแหละ
สวัสดีครับ
แล้ว
สวัสดีครับ
ทีนี้เราเป็น survivor ใช่ไหมเราก็ต้อง
ทุกคนก็เป็น แม่แต่มันมี
ไล่ ฆ่า
แต่
chaser ให้ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น chaser และด้วยที่ว่าเราเล่นเป็น Herobrine เพราะฉะนั้นจะเป็น Herobrine
ใครปิดไฟ
โอ้ย
ใครปิดไฟ
โอ้ยกลัว
ป้าหา
ไฟให้ปิด
ใครปิดไฟ
ไม่ไม่ไม่คือใครมันเปิดเล่นไฟคือมันแหลก
เออใช่อย่าเปิดเล่นไฟเยอะมันแหลก
เออ เปิดไว้ไม่ได้เลย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้แหลก
กลัว
เดี๋ยวป้าไม่มีไฟให้เล่นเหรอ
<laughs>
บ้านไฟดับฮะ
โอ้ยโอ้ยใครตบกันนะเฮ้ยเฮ้ย
แก ล้งเล่น
โอ้ย
แกล้ง
ทำคนจะบอกกติกาหนึ่งว่า คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะแต่คนที่มีชีวิตรอดอยู่ยังมีสิทธิ์พูดได้นะ
โอ้โห
แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าใครตัวจริงใครตัวปลอม
น่าดี
ก็ไม่รู้ไงมันมีชื่อในแพ็คโอ้ยทำไมมืดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันมืดอ่ะ
แกล้งคน
เฮ้ยเฮ้ย
แกล้งเฉย แกล้ง
มืด เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมจู่ๆ
เฮ้ยเห็น
เฮ้ย
มัน
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่องหนมีคนล่องหน
เร็วเร็วบุกเลยบุกเลย
มีใครอินวิท
อ่ะ
แขนบวกเลยแขนเร็ว
ฮะ
อ่ะ
เอาใจเย็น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 
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีคนอะไรสามอ่ะ
อ้าวผมไม่เกี่ยวนะ
อ้าว
ต้องบวกแล้วต้องบวกแล้ว
อ่าบวกบวกบวกดิบวกดิ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผม
เออ
เอาดิเอาดิ
ไม่เกี่ยว
โอ้ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่เชื่อเมื่อกี้นี้ยังมีอยู่ตรงแม่
อะไร เย้ ใครเป็นสรุป
มีเป็นใช่ไหม
ใช่
เอาเหรออ่ะแล้วเมื่อกี้จะตีพี่เกียวตี
คน คนที่ปายาเมื่อกี้คือผมเอง
เมื่อกี้พี่เกียวตีทำไมอ่ะ
ก็ได้ยินเสียงก็ว่าเอ๊ะมันมีคนอ้าวมีเป็นสองคนเนาะอิมก็เป็นอ้าว
อ้าว
แสดงว่ามันมีเจ็ดคนไงเจ็ดคนใช่เป็นคือมันต้องมีเซิร์ฟเวอร์ห้าคนไงเป็น
แสดงว่ามันเป็นสองคนเรียกเจ็ดคนเป็นสอง
โอ้ยสองคนว่ะ
สอง
โอ้โหย
แย่ละ
เปิดมาก็เป็น chaser เลย
กูด จบ
โคตรเทพ
มีความแบบเอ้ยเอาแม่งเอาแม่งเอ้ยเอ้ยเหมือนเชียร์มวยอ่ะเอ้ย
ฮะ
<laughs> อิ่มไปอยู่ไหนอิ่มตายเลยบอกมาแก้ไม่เห็นอิ่มอ่ะ
นั่นสิ
นั่นดิ
เมา
อิ่มไปอยู่ไหนอะไม่อิ่มไม่ช่วย
น่าจะเมื่อกี้นี้เพราะเขาเมื่อกี้นี้เห็นบวกกันหลายคนอะ
บวกเข้าไปบวก
แล้วแม่ก็เข้าไปฟาดด้วยเข้าไปฟาดฟาด
ให้ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมหยิบดาบไม่ติดเว้ยถ้าเห็นในคลิปเว้ยผมหยิบไม่ติด
อ้าว
เดี๋ยวพี่เคียวค่ะ
หยิบไม่ขึ้น
จบเลยจีจี
แล้วก็เดินพี่ตอนโดนไม้ฆ่าเครือกอ้าวกูกำลังทำอะไรกูกำลังหยิบดาบ
ก็แบบ บอกนี่ตอนแหลไม่เนียนเพราะว่าวันแม่แบบ
ไม่ได้
มีคนเข้าไป
ตอนแหลไม่เนียน
ตอแหล
บอกตรงนั้นแล้วอะ
กำลังจะบอกว่าหยิบดาบไม่ได้
ไม่เป็นไรตายไม่ได้อะไรแล้ว
ทำใจ
อ่ะเดี๋ยวนะแคนหลุดเหรอ
แคนบินอีกแล้ว
เนี่ย บิน
Can be deep can fly
มาแล้ว
มาละ
จิบ จิบจิบ
I believe I can fly
can fly ฮัลโหลแคนเน็ตเป็นไงบ้างตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะเอา
ฮ่าเก๋
แคนเด้งอย่างเงี้ย
อืม
ดึดดึงดึดดึดดึง
เฮีย
ใช่เราโตเป็นสาวแล้วใช่ใช่ทุย
หุย
ใส่กระโปรงดิไม่ใส่กระโปรง
ได้
เออใส่กระโปรง
ก็ถามว่าเราจะเพิ่มความยากยังไงนะเราใส่
โอ้ย
skin Herobrine นะแต่ความจริง
เราต้องมีเพลงมาครับ
เราต้องปิด name นะแต่จำ command ปิดชื่อไม่ได้กดเลยก็ได้
ไปเลย
กดเลย
คือไม่รู้ว่า command ปิดชื่อมันใช้ command เลย
มังกรมา
ตะลึงตึง
ซึ่งสำหรับ
อ้าว
ก็
คนที่เป็นนะบอกไว้ก่อนคนที่เป็นเนี่ย
เรา อยากเป็น chaser จังเลย
จะมีเขาเรียกอะไรนะ
วัน ตืด
จะมีขึ้นบอกใช่ไหม
เขียนไว้ด้านล่าง เออใช่
เฮ้ย
ว่าจำไม่ได้
หายแล้วเอ้ย
เฮ้ย
มึง
เอ้ยตีผมทำไมผมไม่ได้เป็น chaser ซะหน่อย
เจ้าเป็นได้ข่าวเป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหม
มันไม่ตามเมื่อกี้ดิ
เอ้ยเดี๋ยวใครตีแล้วเนี่ย
เป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหม
เฮ้ยจะบอกว่านักคนหนึ่งเว้ยเรามี
ฮะ
โอ้ยใครปิดไฟ
ทิศโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรารู้เฮ้ยเขาเหมือนจะตีแรงผิดปกตินะ
แก้คน
ไอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่มันตีแรงอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปสืบสวน
เดี๋ยวใครเป็นรู้เมื่อกี้ดู
สืบสวนว่า the fuck
คนสามารถตี
ไม่ทัน
สืบสวนคันนี้ก่อนเขาเป็นหรือ
เราตายได้หมดเว้ย
ตื้อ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 
เปล่า
โค้ดมึงเป็นหรือเปล่าโค้ดบอกมาเดี๋ยวนี้
ตื้อตื้อ ไม่ได้เป็น
โก้แกเป็นปะเนี่ย
เป็นแน่ๆผมว่าชัวร์เลย
ไม่นะ
โอ้ยโก้ตีเขาทำไมเนี่ยแกเป็นใช่ไหม
อ่ะดูจากทรงแล้วเนี่ย
โค้ดตีทำไมเนี่ยเออ
ใครปิดไฟ
เอ้ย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 
คนเป็นมันจะเนียนอยู่อ่ะบอกเลยคนเป็นมันจะพูดเนียนๆอยู่อ่ะคนเป็นอ่ะ
มีเงื่อนงำว่ะ มีเงื่อนงำ
ไอชินอนเป็นแน่เลย
ไม่ได้เป็นพี่
เงื่อนงำว่ะ
เอ้ย
ไอคนนี้มันเป็นแน่ๆเลย
เออแน่เลย
เราเดาอ่ะเราเดา
ไม่ได้เป็น
แน่เลยนะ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 
Chaser จะมีสองคนเว้ย
เออดังนั้นเว้ย
นี่ไงเห็นไหม
โอ้โห
แคนแท็กมือหน่อย
เหี้ยเหี้ย
ว่าแล้วเชียว
อะไรเชียว
ชัดเจ
ชัดเจ
น
น
รักคือความไป
ตอนนี้สกอร์ที่เราส่ง Chinonsan สองนะฮะ
แต่มันมีความไม่เนียนตั้งแต่คำพูดแล้ว คือดูออกแล้วแต่คือไม่รู้
เหรอ
สกอร์
ไม่มั่นใจเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่มั่นใจอ่ะคือเรารู้แล้วว่านี่
อ้าว
ลุย
อ้าว
รีบกดอ้าวพี่เคียวเป็น
ต่อเลย
spectator อ้าวใครรีบกด
อ้าวอ้าว
แล้วก่อน
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
นะครับ
อ้าว
เฮ้ย
น้อยสุดลงโทษยังไงดีทุกคน
กลัวไหมอ่ะไม่ลงโทษ
อย่าโหดร้ายเกินไปนะ
เล่นไปเถอะ นะ
ต้องเล่น Minigame ที่ตัวเองไม่ถนัด
ต้องลงโทษด้วยเหรอ
Minigame หนึ่ง
อย่าเลยไม่เอา
คุณรู้เลยว่าเกมอะไรคุณรู้เลย
เฮ้ยเราถนัด
อย่า
ว่าคุณเล่นอะไรไม่เป็น
แน่นอนมิกแน่นอน
รู้เลย
เราจะไม่เล่น
บิบัตเทิลแน่แน่
เราจะไม่ลงคลิปเราจะลบคลิปทิ้งนะครับ
แน่แน่
น่าเกลียดไม่เป็นไรชินนท์ลงอยู่แล้ว
นะเราก็ไม่ทำอะ
จะทำอะไรดีอ่ะ
อืม
ไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดกันหลังจบคลิปนะแม่
นะครับ ไม่ต้องคิด เล่นเลย
เดี๋ยวค่อยคิด
ไม่ต้องคิดนี่แสดง
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้เริ่มตีกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใช่ว่ะ
ไม่ใช่เรา
เอ้ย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 
นี่
เอ้ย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 
นี่ไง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 
เฮ้ยพี่นนท์
ดูใช่แล้วเนี่ยใช่
ใช่เปล่าเดี๋ยว
ใช่ไหมเนี่ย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 
แลกดาบแลกดาบพี่นนท์แลกดาบเลย แลกดาบแลกดาบเพราะ damage ดาบมัน
โอ้ใช่นี่ไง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 
อะไรไม่ใช่
หมวดแรกขนาดนี้ไม่ใช่ก็บ้าละย่า
เฮ้ย
ไอ้แคนเป็นเปล่าแคนเป็นเปล่า
มันมีเงื่อนงำว่ะสองคนแม่เนี่ยฮะ
ไม่ขึ้น เออ
โอ้ยรู้แล้ว
ไอ้เที่ยวกี้ใช่เลย
เฮ้ยเขาไปติ
โอ้ยมืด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 
ช่วยด้วย
มืดมืดมืดแคนมืดโอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไปไอแอม
มีคน invisibility
เอาเลยเอาเลยเห็นแล้วเหมือนกัน
เอาเลยเอาเลยตีตีเต้เต้เต้
โอ้โทษเอ้า
โอ้ย
ตกใจ
เซิร์ฟเวอร์ค่ายเอง
เอามันตีเราทำไม
โถ่
What
เอ้ย
อันนี้ก็ข้อเสียของการเป็น
What the
skin เหมือนกันนะ
อ่านดิ โธ่จบเลย
นั่นแหละนั่นแหละถึงบอกไงว่ามันยากดี
คนหายไปไหนอ่ะเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปิดไฟดิปิดไฟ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 
ปั่นไฟเร็วปั่นไฟเร็วปั่นไฟปั่นไฟ
ไปแสดงว่าต้องอยู่ในสักแห่ง
เอ้ยเอ้ย
เอ้
เอ้ยเอ้ย
ย
เอ้ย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 
เอ้ย
แม่ง
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้
เอาแล้วไป
ยโอ
ไป้
อะไรอ่ะ
ถ้าเป็น chaser เมื่อกี้นี้มี
มีธนู
มีหมิงกับมุ้ยใช่ไหมนั่นไงว่า
มุย
เดี๋ยวนะแท็กมือไม่ได้
แล้ว
เออเออ
พูดอะไรเลย
ก็มันไม่ไว้ใจอะเดินเข้ามาแล้วกูก็ฟันคนอื่นอะ
โอ้โหก็แค่ ไปสะกิด
เขาเรียกว่า
ก็ใครมันจะไป
ฆ่าตัวเลือก
เออเออเรา
อยู่อะ
ไปสะกิดแค่นี้
เออมินิเกมเนี้ยไออัน
แม่งโดนแล้ว
ไปกิจทีวี
เนี้ย มันถ้าเราอยากจะเช็คเว้ยมีวิธีหนึ่งคือการแลกดาบแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปเว้ยถ้าเกิดแลกดาบไปเขาเอาดาบอัน
chaser ไม่คงไม่แรกด้วย
เดิมมาให้ก็คงจะไม่เขาอาจจะแลกด้วยก็ได้แต่เขาจะเอาดาบของเรา คืนให้ดู
อ๋อ
กดนะ
นะไม่มีชื่อบอกเหรอว่าดาบไหนเป็นดาบอะไร
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ใช่มัน damage จะเยอะกว่าถ้าเป็น chaser อะ
ตื้อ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 
เตอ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 โอ๊ยอย่าเปิดไฟเล่นสิกูแหลก
อ๋ออย่าปิดไฟสิ โอ้ยมืด
เออมันแหลกไงไหมเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยปิด
ใครปิดไฟ
โอ๊ยแหลก
ไฟหาอะไรวะ
อย่าปิดดิมองไม่เห็น
อย่าปิดเซไอ้
เออ
เฮ้ย
ปิดจะเป็นหรือเปล่าดีกว่า
ไอ้
คนปิดจะเป็นหรือเปล่า
คิด
ไม่รู้
เห็นเดาได้แล้วว่าใครเป็นเมื่อกี้เดาได้แล้วว่าใครเป็นเมื่อกี้เห็น
แหลกอะผมแหลกอะตอนนี้แหลก
หายไปแล้ว โอ้โทษ
พยายามใช้มือก่อนนะ
เห็น name tag ยาวๆอ่ะฆ่าพี่เคียวไปอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
แหม ใช่ไง
เมื่อกี้เห็น name tag ยาวๆอยู่คนหนึ่งแต่ไม่รู้ใคร
ดู
มันมืดอะมันแหลกอะอย่าเปิดปิดเด้งที
ไอ้ยาวกูที่
ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยโดนซะแล้ว
ตั้งทิ้งเลยได้ไหม
มันมีสองคนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมันมี
ใช่มีสอง
ยาไก
สองคน
มากาตา
วัน
ใครที่ชอบอยู่กันสองคนเนี่ยผมว่าเป็นแน่นอนเนี่ย
โอ้ยกูแหลก
อ่อนกูแหละ
โอ้ยกูแหลก
ไอ้เอ
ปิดไฟ้เล่นสนุก
ย
ไอที่เขาอยู่กันเป็นกลุ่มมันไม่น่ากลัว
จังนะ
เออ
เฮ้ยใครปิดไฟกู
โอ้ยเฮียใครไปเน็ต อันเนวิชั่น
ฮะ เกิดขึ้นอ๋อ
ใคร
เดี๋ยวปิดไฟ
อ๋อยอด
มิกเปล่ามิกเปล่ามิกเปล่า
วิทอินวิทอินวิทอินวิทมีอินวิทมีอินวิทมีอินวิท
ใครไม่รู้อ๋อน่าจะรู้แล้วน่าจะเดาถูกแล้วหรือเปล่า
อย่างที่คิดไหมโก๊สอย่างที่คิดไหม
อ่าฮะ
ถ้าโก๊สคิดว่าใช่ตีเลยเดี๋ยวตามเอง
ตีแล้วโห
เมื่อกี้เห็นอยู่แต่จำไม่เห็น name tag อุ้ย
เอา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 
ไอ้มิกไอ้มิก ไอ้มิก
เฮ้ยเจอแล้ว
ไอ้เย้
เฮ้ย
เย้
มิกเป็นกับใคร
ตอนนี้มีคนเดียว
เอ้า
หมายความว่ายังไง
อ่ะ
เอาเหรอ
อ้าวอ้าว
เอา
อ้าว
เย
เอาเอาละจุย
้ GG easy
เวรกรรม
เอาละจุย
เราต้องหามุกเลยแล้วแหละแบบ
easy แล้วฮะบอกเลย นะ easy easy
ทะเล
เออ ทางเหอะกดเลย
ทำไมตอนที่แล้วมีคน
ก็เลย
ลำคาญ
เดียว
กดก็
ฮะ
เอากี่แต้มก่อนดิใคร5 แต้มก่อน ก็วิน
ใครห้าแต้มก่อนแพ้
จบเกม
จะบอกว่าผม
5 แต้มจบเกม
ยังศูนย์อยู่เลย
เออ5 แต้มจบเกม
ถ้าเขาไล่ฆ่าหมดก็น่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งกับอีกามาไงโอ้ยใครปิดไฟ
<laughs> กลับมาได้หรือเปล่า
เป็นน่าจะเป็นหรือเปล่า ใครจะเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มั่นใจนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไล่ฟันอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมเห็นคนเขาถือดาบไล่ฟ้าน่ากลัว
เฮ้ย
เอ
จังวะ
ปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนโอเคปั่นไฟ
อ
ไม่ใช่เดย์บายเดย์
เปิด
เอาเหรอ
เปิดเปิด generator ไว้เปิด
ไม่ใช่เหรอ
generator ไว้
มองไม่เห็น
ไอ้แค่แล้วปิดไฟทำไมเฮ้ย
เราไม่ได้เป็นคนปิดมันเดิน
เฮ้ย
พวกเจ้า
ก็ปิดไฟอ่ะ
มาดู
ยอมรับมาที่ดีๆว่าเจ้าเป็นคนผิด
เป็นใช่ไหม
ไม่ใช่
มันต้องมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่นอนด้วยเพราะมีคนซวย
เจ้าเป็นเกย์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ครับเป็นผม
<laughs> ไปแล้วพวง
ไอ้
แกล้งหนึ่งทีแล้วก็ไป
ดึงเพราะ
ไปดีกว่ากูเดินตามใครเดี๋ยวตายเมื่อนั้นน่ะตลอดเลย
โอ้กูไม่ตามใครเดี๋ยวกูไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันมีเงี้ยนงามไหวคนตายอย่างเงี้ยเนี่ย
เอามีคนอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นี่ไงสองคนเนี้ยแล้วคนนึงแหละ
อะไรอะไรอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเห็นได้เห็นป่ะแกเห็นป่ะเมื่อกี้
ใคร
ไฟ
ใครเฮ้ยใครใครใครอินวิท
เอ้ ย
ใครวะ
ใครอินวิทไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้โลกแล้วมาตีกูทำไม
โอ้โห อยู่ใกล้ตัวแหม
ไม่รู้ตีผิดตัว
ใครอินวิทอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นอยู่
จะไปรู้ไหม
เมื่อกี้ใครอินวิทแล้วใครอะไร
แม่
เออ
ฆ่าเราใครจะสงสัยคนอย่างนี้สิ
เราได้เฉยๆ คือเมื่อกี้เดินมาได้ยินเสียงคุณปายา
อืม เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นพ่อเมื่อกี้พ่อฆ่าใครนะ
แน่นอนเหมือนกัน เมื่อกี้ตีโดน
ผมไม่มั่นใจน
ตีโดนด้วย
เออ
เมื่อกี้มันลอยอยู่
ะ
แน่ใจ
บนฟ้าใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เหมือนเห็นคนปายาแต่ไม่รู้ใคร
ใครเข้าไป
นั่นดิ
นั่นสิ
ยาสองอย่างคือ invisibility กับยามันมืดอะ
ใช่ไม่ใช่อิ่มกับ ไม่ใช่อิ่มแน่ๆไม่ใช่อิ่มกับเหมือนเห็นใครอยู่ใกล้ๆอีกคนนึงไม่รู้แต่เห็นมีคนหนึ่งปาอีวิทอยู่
ใครวะ
ซึ่งไม่ใช่ผมเพราะว่าผมไม่มี
ใครจะไปมีวะ
เห็นฮีโร่บายป่ะ
เห็น Herobrine กูจะไม่รู้ไหมว่าใคร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครอ้าอ้า
เดี๋ยวเออ
อ้า อ๋อ
เฮ้ยไอ้
อ๋อ
อ๋อ
เอาละเว้
ว่าแล้ว
ย
โอ้โห
เอ้ยว่าแล้วว่าแต่แรกแล้วตั้งแต่เขาพูดแล้ว
อะไรวะผิดอะไร
ตั้งแต่
ไอ
เมื่อกี้อยู่เฉย
เขาพูดแล้วหลายรอบแล้ว คุณก็รู้ว่าเป็นใครแค่คำพูดคุณก็น่าจะรู้
ทำไมเร็วขนาดนี้ล่ะเอ้าจุกจุกจุก
ลมตี
<laughs> วัน
จุกจุกจุก
จุก
เอาลุยเอาลุยดิ
เอ้าจุก
วงดิว้า
ๆโอ้ตาย
จุก
จะเหลืออีกคนหนึ่ง
เย
อิมนั่นแห้ละ อาเชเซอร์ตายเหรอเอ้า
ใช่บอกแล้วจุดจบสายแข็ง
อ้าวไม่เป็นเหรอเนี่ย
เปล่าอิ่มกับ
เร็วอ่ะ
Chinonsan เป็น
เอาเหรออิ่ม
ฉี่ไม่ออก
จุดจบสายแข็งเลย
อ๋ออิ่มเป็น
โอ้โห
ตึกโบ๊ะ
วัดตึง
ไม่ออก
<laughs>
ดูมือสามตัวแล้วกูยิงศูนย์อยู่เลยที่บ่าย
โอ้โห
เอ้
เฮ้ย
เคียว
ยไม่ต่างกัน
ใครศูนย์ระวัง
พี่เคียวแท็กมือหน่อยพี่เคียวแท็กมือหน่อย
เลย
ยังเงยเดา
เออแท็กมา
ระวังนะ
บอกเลยว่ายังไม่เคยเป็นเลย
Run run for your life
ไม่เป็น ไม่เป็นหรือเปล่า
แต่รู้สึกคนเป็นแล้วไม่เป็นซ้ำอ่ะ
ไม่เคยเป็นอ่ะ
เราไม่เป็นเว้ยเราไม่มีของ
มันต้องแบบมันต้องหมุนไปคนอื่นก่อนโลกจริงๆ
เราไม่ค่อยเป็นใครไม่เป็นซ้ำเว้ย
เรามีแต่ดาบ
ไม่เคยเป็นเลยอะ
เรามีแต่ sword of might
ก็ พึ่งดวงลูก
เลิกเล่นพอเลิกเล่นออกเกม
เลิกเล่นจะบ้าเหรอ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยใครตบกัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครตบกันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เอ้าเฮ้ยมุ้ย
เห็นแล้ว
ไม่เป็นอ่ะ
ใครปิดไฟ
ใครปิดไฟ
ปิดไฟบ้านปื้ม
ปิดไฟ
ใครวะตะกี้เห็นแล้วว่าใครฆ่าแต่ว่าไม่รู้ใครมันสรุปเป็นใครวะ
แล้วใครวะ
นั่นดิ
เออนั่นดิแล้วใครวะ
แล้วใครล่ะเออเห็นว่าเป็นใครแล้วใครวะ
สรุปเป็นใครวะ
เออนั่นดิ
แล้วใครปิดไฟวะเนี่ย
แม่ปิดไฟอะสมองไม่เห็นเลย
อยู่กลุ่มไหม
เอออยู่กันกลุ่มเปล่า
โอ้ยใครปิดไฟบ้านเป็นอัพแคสไฟเหรอ
โอ้
โอ้
เอาเปิดไฟเซ่มอง
ย
เปิดไฟดิไอคนปิดไฟอะเป็นหรือเปล่าเอานั่นไงว่าแล้ว
ไม่เห็น
ใคร
โอ้ยมองไม่เห็นใครปิดไฟ
มองไม่เห็น แฮะ
เมื่อกี้โดนยาแน่ๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
โดนยาโดนมา
ไม่เมื่อกี้มันปิดไฟด้วยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เรียบร้อย
ไอ้
ใช่ใช่ไหมใคร
พี่เขียวคนแรก
ตายไปอ่ะใช่
อ้าว
เห็นถือยาเลย <laughs> ถือยาแล้ว
โอ้ยกด
เอ้ย
ทุกคนเห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นแล้ว
ตุ่มลุมลุมลุม
เต็มตาเลยเมื่อกี้
ลุมเย่
โอ้
เย่
เออโดนยาเอื้อโดนเมายาเอื้อโดนวางยาเอื้อ
พี่โด น
เป็นไงตัวล่อที่ดี
พี่โด น
อ้าวกำไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจ กำเลย
แล้วเห็นคนคะแนนสูง3 คนตั้งแต่วันนี้เราจะฆ่ามันให้หมดนะฮะถ้าเราได้เป็นอีกครั้ง
ไอแอมไม่ได้ตั้งใจแอมแค่
แอมตกบันไดหัวใจจิ้มขี้
โอ้ย
จะได้
ไอ้ปิดไฟอีกแล้ว
ไปทำไมเนี่ยมองไม่เห็น
พูดก็ได้พูดก็ได้
งอน
กำ I'm sorry
ไม่
ไม่อิ่มเราเชื่อว่าเราเจ้าเราจะเป็น
เฮ้ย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 
เราจะฆ่าเจ้าเพื่อแลกดาบกับเจ้าเราจะรู้ว่าเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ รู้แล้วใครเป็น
เจ้าเป็นอะไรเจ้าเป็น
อ๋อโอเค โอเคเข้าใจแล้วโอเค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 ตามนั้นแหละ
อะไร ที่อะไร
ทุกคนมันน่ากลัวหมดเลยไปอยู่
งอนโกรธไม่สนหรอกงอนโกรธด้วย
แรกกลัว ใจเย็นดิ
ไอ้เฮ้ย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 ตีเลยมันตดได้โอ้เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 นี่
โอ้โห
เอ้ยอีก
มันการรับฆาตกรรมนี่หว่า
คนนี้ใครวะ
<laughs>
เนาะ
รู้เลย
ใคร
รู้เลย
ใคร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 
นี่ไง
เย
โอ้โหชัดเจน
นะโกรธนะกัดกาด
้ ไอ้ เขาเรีย
เห็นไหม
ชัดเจน
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าแก้แค้นนี่หว่า
กว่า
คนอ้าวสวยแล้ว ธนุอ้าว
อ่ะ
เอ้า
เอ้า
แผนซ้อนแผนว่ะแผนซ้อน แผนว่ะ
What the
แผนซ้อนแผนคนมหาซ้อนแผน
โกรธโกรธโกรธเป็นไงมุก
ฮะ แผนซ้อนแผน <laughs>
เกลีย
เป็นมุกที่แบบว่าแกล้งงอนแล้วปรากฏว่าส่งมาเป็น chaser
ใช่
เฮ้ยเคาะ
เป็น chaser คู่ด้วยโคตรงงเนี่ย
คือเป็นอะไร งงมากเลยอะ
เห็นด้วย โอ้โคตรฮาเลยโอเคลุยต่อครับผมเย้
เอาเฮ้ยเอาต่อเหรอ
ต่อสิท่านยังไม่
ได้ต่อแล้ว
ยังไม่ห้าเลย
ครบ5 คะแนนเลย
เออว่ะ
โอ้โห
เมื่อ
รอบนี้ไม่ได้เป็นละ
โอ้ อีกแล้วอ่ะ
ไหร่กูจะเป็นวะ
เออ
ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
แม่ง
ไม่ใช่เบสไบเดย์อะไรใครปิดไฟ
เป็นบ่อยอ่ะเป็นอีกแล้วหรือเปล่า
ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟเรียบร้อยปั่นติดแล้วปั่นติดแล้วปั่นติดแล้ว
เมื่อไหร่กูจะได้คะแนนกับเขาบ้าง แม่งเมื่อไหร่
เรียบร้อยปั่นติดแล้ว
ตอนไหน
กูได้คะแนนกับ
เร็วเร็ววิ่ง
เน้นไฟเยอะ
เขาบ้าง
วิ่ง
เอ้ยเฮ้ยมีบวกมีบวก
วะ
ใครบวกกันวะมันแกได้เสียงแตะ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 
ใครบอกกันวะ
นี่แคนอือ
แล้วมาตีเราทำไม
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
อ่ะ
ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวใครเป็นคน
อ๋อ
ใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมเดี๋ยว
ไม่รู้
ใครจะไปมองกูจะรู้ไหม
ผมไม่มั่นใจแล้วสองคนนี้เนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ที่เราสงสัย
แต่แม่ไม่ใช่แน่ๆไอ้แม่แลกดาบกันหน่อยมาแม่แลก
ทำไม
พี่สงสัยชีนอน
ดาบกันหน่อยมา
ไหน
มาก
โยนเอาไปสองดาบเลย
ดาบเลยเอ้ยแสดงว่าเป็น
มิกโยนดาบมา
เข้าใจแล้ว
ผู้ด้วยกัน
โอเคเข้าใจแล้วโอเค
รู้แล้วใช่ไหมอ้าวเหลือสอง
ตัดไปหนึ่งคนเหลือแต่พ่อ
ไอ้โกดเป็นเปล่า
มืด
ป้าบอกไม่ได้เป็น
มา
แลกดาบ
โอ้ย จะตายอยู่แล้ว
โยนดาบมาดิ
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
แลก
โยนดาบ
โดนดาบ
ดาบกับแม่
มาดิ
มาดิ
แลกดาบกับแม่หน่อย
ดับ
เออ
นี้
ไม่
แค่แรกดาบ
จะมีคนโกหกคนหนึ่งเว้ย
นั่นไงนั่นไง
อ้อนั่นไง
เอ้ยโดนยา
คนโกหก
ใคร
โดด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 
นั่นไง มีคนโกหกอยู่หนึ่ง
เฮ้ย
อินวิดอินวิดอินวิด
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้มิกมิกนิดนึงนิดนึง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
วายวายนั่นไงคนโกหก
เรียบร้อย เรียบร้อย
ใครเป็นอ่ะ
ว่าแล้ว ก็รู้กันอยู่ว่าใครเป็นที่เหลือคนหนึ่ง
ไป สองคนอ่ะเมื่อกี
ใครเป็น้อ่ะ
สองคน
ใช่
มีอิมกับอ๋อเขียวทิ้งหนู
คนแรก ใคร
เอาพี่ทิ้งอะไรวะ
เอาเหรอ อ้าวแสดงว่าพ่อไม่ใช่เหรอแล้วพ่อไม่ยอมแลกดาบเมื่อกี้
เอาก็ไม่ก็คือไม่เป็นก็ไม่ได้เป็นไงคือไม่ได้แหละ
เออทำไมกูไม่แลกดาบ
ก็ไม่เราไม่เชื่อใจคำพูดไง
ไม่เป็นแล้วแลกดาบมันถือว่าเป็นการไว้ใจกันไง
ไม่ต้องเราไม่จำเป็นเราไม่จำเป็น
เออวัดใจกัน
เราไม่มันจำเป็นเราต้องเชื่อ
มันจำเป็นเว้ย
ไม่ ไม่จำเป็น
เราต้องเชื่อใจกันเราต้องเชื่อใจกัน you know that
ไม่เชื่อเว้ย
อ้าวงั้นเราฆ่า
แล้วว่า
โหดร้าย
ทิ้งหมดเลย งั้นฆ่าทิ้งหมดนี่แหละไม่ใช่
ข้าทิ้งให้หมดเลยดิ
กูจะฆ่ามึงไอ้ไม่ใช่หาคอเสียบคอ
จะฆ่าหมดโว้ยเอา
ช่วยปั่นไฟที
กูรู้ละ
ใครปิดไฟ
ไฟ
มองไม่
ปั่นไฟ
ปั่นไฟ
เห็น
หน่อยปั่น generator ปั่น
บ้านไม่มีไฟ
มาเร็วไป
generator
ได้ไง
เร็ว สีด้าสีด้าสีด้าเร็ว
บ้านไฟดับเหรอลูก
ปั่น จูฆาตกรข้ามเสากันไปห้องใต้ดินไปเปิดกล่อง
เป็นไปเล่นเสาไปเดี๋ยวมิกไอเสียงเมื่อกี้มันใช่เหรอ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะใช่แล้ว
เสียงไหม
เสียงมันเหมือนดูอะไร
วันเดอร์
อ้าวเฮ้
โอ้ยมืด
มา
ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ใครปิดไฟ
มีคนตายเดี๋ยวมีคนตายเราพบศพคนตาย
เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เขาตายในความมืด
คนว่ามันสแครประตูไอ้สแครไฟสแครประตูทุย
คือ
ตายในความมืด
รีวิวมาประตูใช่เหรอไม่มีประตู
นั่นสิ
ให้เล่นบ้างสิ
เราไม่มั่นใจเว้ยเราต้องถือดาบทิ้งไว้เลย
เรา
ถือดาบสองมือ
ไอ้แม่แลกดาบหน่อยแม่
ไอ้
โอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้า
เอ้ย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 
ปกติแม่ก็ไม่ได้เป็นอ่ะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
พี่เกียว
เฮ้ย
ผมไม่เชื่อเอ้ยเอ้ยโอ้
ดูเลยใคร
พี่เกียว
โอ้โหโอ้โห
โอ้
รู้แล้ว
รู้เลย
โอ๊ะโทษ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 
รู้เลย
มีโทษด้วย
รู้โอ้รู้เลยอ่ะ
รู้เลย
รู้เลย
อ๋อรู้เลยรู้แล้ว
อีกคนนึงอะเนียนอยู่นิ่งว่ะ
มีอยู่สองคนน่ะรู้ได้รู้
รู้เลย
คนน่ะมันก็ต้องใครล่ะ
อิ มไปไหนวะ อิ่มเอาเอ้ยไม่น่ารอด
ไอ้พวกนี้ไอ้
ไม่น่ารอดอ่ะ
โอ้โหลุมดิอย่าลุมดิโอ้
เอ้ยตาย
เฮ้ยโอ้
ลุมว่ะลุมว่ะโอ้
ย เมื่อกี้เกือบเก็บ double kill แล้วอิ่ม
อุ้ยเย่
จะบอกว่าเมื่อกี้เห็นชินอนเดินตามพี่ก็แบบเดินถอยเอ้ยไม่ไว้ใจมันเดินหนีแป๊บ
นี่เดินมาเห็นแคนเดียว
เห็นไหมว่าเลยแม่ไม่ยอมแลกดาบมันต้องมี
โธ่
อะไรวะแม่งเป็นพวกเข้าข้างหลังนี่หว่าที่นอน
เงื่อนงำว่าแล้วเชียว
มันต้องมีเงื่อนงำ
เออแม่หักหลังผม
ไม่ได้เข้าข้างหลังเว้ย
ลุมลุมลุม
มุยสีแล้วใช่
เอาละเลยเกมหนึ่ง
เออมวยสีแหละ
เด็กเกมหนึ่งคือ
พี่เขียวต้องวินบ้างแล้วพี่
ที่สงสัยก็คือทำไมกูตายก่อนทุกทีเลยอันนี้
อะไรวะ พี่ก็ไม่ได้เล่นบ่อยกันนะพี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอกกระโถ
เราต้องเล่นต่อแหลนะ ใครปิดไฟบ้านไม่มีไฟให้เล่นเหรอหรือบ้านไม่ได้จ่ายค่าไฟ
บ้านปื้มแล้วนะ
<laughs> เราไม่มีไฟ
เฮ้ยใครตีวะ
เป็นเด็กไม่มีไฟเล่นเหรออ้าไฟอะพ่อ
ใครปิดไฟวะ
บ้านไม่มีไฟเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงจังเลยเฮ้ยทำไมมาแรงอ่ะ
มิกได้ด่าไหม มิกอยู่ไหนอะ
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้
เห็นแล้วใครเห็นแล้ว โอ้ไม่ได้
แม่เห็นใช่ไหม
ใครวะใครวะ
โกดตกมัน
อะไร
เฮ้ยลุก
อะไรไม่ใช่
ใช่ใช่ชัวร์
จะชัวร์แล้วเอาแล้วอีกคนน่ะ
เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเอาละ
อยู่คนนึงอะ
เอาละ
ใครวะ
เอาละเหมือนจะรู้แล้วใครเหมือนจะรู้แล้วว่าใคร
ดูดูดู มองหน้าด้วย
เป็นคนไม่มีพวกเว้ย
ใคร คนไหนไม่มีพวกคนนั้นแหละ
พี่เคียวอยู่ไหมอะพี่เคียว
อ้าวเออพี่หลงแล้วเนี่ย
ตกลงใครเป็นใครวะ
เอา
เฮ้ยมั่วถูกว่ะ
โถ่เอ้ย
อ้าวเหลืออีกเนี่ย
มั่วถูก
ยังไม่ครบอีกเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้ยยังไม่ครบอีกอะไรวะโอเคปาลุย
พี่โกทำไม
สีเทา
เมื่อกี้เซนส์ในการมั่วถูก
พ่อแม่งทำให้ผมติดมืดแล้วผมก็ตายไปที่สุด
พ่อ ลุงเรียกพ่อ
อ้าว
มิกมานี่
แม่งเลย
ตีคนเล่น
ตามแม่มา
ตีคนเล่นไปหนึ่งที
นี่
โอเค
โอเค
แลกด้วยแลกด้วยแลกด้วย แลกด้วย
you saw it
อ่ะ แคนโยนมา
you saw it
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอเคแคนผ่าน
พาม
เอ้ย
นี่ใครปิดไฟ บ้านไม่มีไฟให้เล่นเนาะบ้านเป็น
พาม
เอ้ย
โคกเป็นบ้าน
ใครปิดไฟฆ่
ผลิตไฟเหรอ
พาม
าคนปิดไฟฆ่าคนปิดไฟ
อ๋อใครมีไฟ
ใครปิดไฟอ่ะฆ่าเลย
นี่
เฮ้ย
ใครมีไฟใครมีไฟ้
เอ ยไม่เกี่ยวเว้ย
เดี๋ยวเจ้าต้องมารับกรรมเจ้าปิดไฟ
เมื่อกี้มาเห็นใครวิ่งแถวเนี้ยเนี่ยพี่เคียววะเนี่ย
ผมไม่รู้ พาม
บ้า เอาโอ้ยใครมีไฟเล่นบ้าไม่มีไฟเล่นเหรอ
บ้า
ไอ้โก้เนี่ยตัวดีพี่ไม่เปิดปิดไฟหรือบ้านไม่มีไฟให้เลยเหรอบ้านไฟดับเหรอ
พามพาม
ทำภาพทำภาพไหมล่ะอ้า
พาม
ว้าย
พอเหอะมันแรง
ฆ่าโค้ดทิ้งก่อนไหม
ฆ่าโก้ทิ้งเหอะเริ่มหมั่นไส้แล้ว
เออไปไปโอ้ยโอ้โหรู้เลย
ลืมไป ลืม
รู้เลย
ลืมไปคอมดีโทษที
รู้เลย
แล้ว
รู้แล้วใครรู้แล้วใคร
ใคร รู้เลยใครแม่ก็เห็นใช่ไหม
แคนตีพี่เคียวแคนตีพี่เคียวแคนตีพี่เคียว
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
พามพาม
โดนมืดโดนมืดก่อน
โดนฆ่าอีกแล้ว
โอ้รู้เลยใครคนหนึ่ง
อ้าว
สองคนเลยรู้เลยใคร
รู้เลยใครเหมือนกัน
รู้เลยใคร เป็นคนหนึ่งที่เขาไม่ยอม
อย่าไว้อย่าไว้
เดียวที่ไม่เคยเสียใจ
อ๋ออะไร
อ๋ออะไร
เสีย
อ๋ออะไร
ใจ ที่ฉันนั้นทำผิดไปทุกที
ฆาตกรโดนฆ่าแล้วหนึ่ง
ความ ต้องจบ
ว้า
เรียบร้อย
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
จากที่
สุดยอด
แล้วไม่มีใครห้าด้วย
ยังไม่พร้อมอีกเหรอโอ้อะไรวะ
ไม่มีใครห้าเลยอ่ะ
ใครข้าววะ
เป็นไงมาอย่าง
ใครฆ่า
โกด
เนียนโบ๊ะ
วะมองไม่
โกดโกด
โบ๊ะ
ออกไง
ลูฟี่โกดจุกมาเตอร์
บูบะบูบะเลยอ่ะ
บอบาแฟมิลี่
โบบะ
โอ้ยยะไอ้ยะ
มุยอยู่ไหนอะมุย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 
บวกเลยบวกเลย
มุยอะมุยมุยมุยหนูมุยอยู่ไหน
ไม่หาย
จะเรียกบอกจะเรียกเอา
พาม
บ้านเป็นน้ำปิดไฟเหรอ
ไอ้
เล่นมุกเล่นมุก
ทำไมรู้สึกเรา มุย
เอ
เฮ้ยแคนสืบดิแคน
เอ๊
มุยไล่ดาบกัน
เอ
ชักจะมีเงื่อนงำแล้วนะ
มุยไล่ดาบกันไล่ดาบกัน
เฮ้
เอ
ย ลงเลยไหมลงเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะชิโนน
เอ
ชิ
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมแคน
โนน
โอ้ยอ๋อ
ทำไมแคนไม่ลงทำไมแคนไม่ลงทำไมแคนไม่ลง
ในเมื่อเนียนไม่ได้กูก็ต้องฆ่าแล้วเว้ย
แคนแคนแคนไม่ลง
ไอ้
เฮ้ย
ทำไมแคนไม่ลง
วิ่งโดนลุม
อะไรวะโดนลุง
ทำไมแคนไม่ลงอ่ะ
เอ้ยข้างหลังอ่ะ
โอ้แคนไม่ลงอ่ะ
เหลือคนเดียวแล้วเร็วเป็นการ
เร็วเอือ
อิช
ครบห้าแล้ว
เย้เอาโอ้ย
ผมว่าแล้ว
ทำ
เอาบัก
ห้าฮะ
ไมแคนไม่ลงวะ
ครบห้าแล้วฮะ
บอกแล้วในเมื่อเราซ่อนไม่ได้เราก็จะฆ่าแม่ง
เราตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจเว้ยเราก็เลยเดินออกมาครับ
เฮ้ยมันไม่เนียนตั้งแต่แรกอะนะไม่เนียนตั้งแต่แบบชวนนู่นนี่นั่นอ๋อเริ่มไม่เนียนแล้ว
บอกแล้วถ้าเมื่อในเมื่อไม่เนียนก็ต้องไล่ฆ่าทีละคน
อ้าวแล้วก็เราไม่มีใครไล่ฆ่าเลยไหม
โอเคแหละฆาตกร
ครบห้านะ
ไม่รู้ไง
ไม่ก็เห็นโกสเดินมาเฮ้ยโกสเหรอโอเคแปะ
เออ
เดินมาอุ้ยแปะเดินมาอุ้ยแปะ
เราก็ได้ยินไงเราหันหลังเข้าไปปุ๊บพี่นนท์ก็เดินมาแล้วอ่ะงงเลยอ่ะ
เหวอเหวอ
งงเดงงเด
รู้สึกตัวอีกทีไปอยู่ในกองฆาตกรเมื่อ
งงเด้ง เด้
นั่นสิ
กี้
โย โย
อ่า
ตกรอบก็ไม่เป็นไรโย
ไปเล่น Murder เถอะไป
ตกรอบก็ไม่เป็นไรแต่อย่าได้ไหมเอางงเด้
ไม่ครบแล้วครบแล้ว
ไม่ไปเล่น
งงเด้
Murder ไป
ขี้เกียจเล่นแล้ว
ตอนแรกก็ขนาดนี้
ไปก็
ไม่ murder ตอนแรก
ไม่มีบทลงโทษดีใจ
ก็เนียนไม่ได้นะ
เย้ ดีใจมีบทลงโทษโว้ย
เย
ให้พี่เอ็
้
นทำแทนไหม
เอออะไร
ไม่เอามัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเลยสงสารเดี๋ยวเขาต้องเสียคนไหนนี้โดนด้วย
ใช่ใช่
โอเคนะเราปิดเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
มา ทุกคนลงไหนลงไหนลงไหนแค่ลงไปไหน <coughs> ก็วันนี้นะท่านผู้นำ
โอ
ผิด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 ไปลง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 เลยลงเลยผิด
้ไฟที่ก่อน
โอ้ไปไป
ผิด
ลงลงลงเอา
ไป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 
ลงไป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 
ไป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 
ไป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 
ดูซ้อยๆเหงาหงอย
เงาหน่อย
งงเลย
ต้อง เอาหัวเขาไฟไปเอาหัวเขาไฟ
เงาหน่อย
เข้าไฟ
เอาหัว
เดี๋ยวขอเชิญทุกคนที่เล่น Minigame เนี่ย
ไปไป ลงไปลงไป
ประท้วงประท้วง
โอ้ยมีคนโทรมาเลยเห็นไหมไฟไปคลิปได้แล้ว
ประท้วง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  ประท้วงประท้วง
จ้าสำหรับนี้ เสีย
อย่าลืมกระทืบ
ฮะ
แค่นี้เหรอ
ไลค์คลิปนี้กันด้วยครับ
โอเคก็
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวดูกระทืบไลค์นะโอเคแค่นั้นแหละไป
ครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย
ปิดบ๊ายบาย
แค่นี้เหรอ
บาย